君の虜にな
หลงทางยังต้องใช้แผนที่ แล้วถ้าหลงพี่เนี่ยต้องใช้แผนไหนอะ
Dreaming 忘れないで。
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยวทริปจวดนะครับ ที่ภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น เราเก็บภาพสวยๆมาฝากกันนะครับทริปนี้เรามาเร็วไปเร็วนะครับ บรรยากาศดีมากสวยมาก ในช่วงเวลาที่ฝนตกพรำๆนะครับ เราก็นอนหนึ่งคืนนะครับทานเนื้อย่างแบบฟินมาก อร่อยมาก แล้วก็เก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับ ดูบรรยากาศข้างหลังสิ สวยจริงๆ อยากให้ทุกคนมาชมนะครับ ปีละครั้งที่เราจะแวะมานะครับ ถ้าเรามีโอกาสเราจะแวะมาทริปละปีละสองสามครั้งเลยนะครับ บรรยากาศดีจริงๆ ใกล้ๆบ้านแล้วนะครับ ขอนแก่นสารคามบ้านพี่เมืองน้องใกล้แค่นี้เอง ถ้ามีเวลาเราอยากแวะไปบ่อยๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาดูกันนะครับ ภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ดูสิเราเก็บภาพมาฝากนะครับ คู่ซี้พี่น้องวันนี้เราไปกันทั้งหมดสี่คนพี่น้องเลยนะครับ เราเก็บภาพสวยๆมาฝากนะครับ บรรยากาศดีดีชมไปด้วยกันนะครับ ดูสิน้องสาวคนเล็กเราแอคท่าสวยมาก เปรียบดังดาราท่านหนึ่งนะครับ เราเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากนะครับ บรรยากาศดีมากที่พักสวยอาหารอร่อย ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เราจองล่วงหน้าก่อนสองวันนะครับ ช่วงนี้ทริปน่ารักน่ารักมากมายเลยนะครับ ฤดูนี้ฤดูฝนตกพรำๆเนี่ย ถ้าเสร็จจากนี้แล้วก็น่าจะต่อไปเชียงคานภูทับเบิกอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามีเวลาเหลือเราก็อยากต่อไปนะครับ บรรยากาศสวยทุกครั้งที่เราไปที่เรามาชมนะครับ บรรยากาศดีดีนะครับ ฝนตกพรำๆช่วงที่เราไปฝนกำลังตกด้วยนะครับพรำๆเลย ฤดูฝนนี่แหละครับเป็นเป็นบรรยากาศที่น่าจะไปเที่ยวกันนะครับ เก็บบรรยากาศเพื่อต่อเติมเติมพลังให้ชีวิตนะครับ เราสามสี่คนพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ ดูเราสิเก็บภาพสวยๆบรรยากาศดีดีอยากให้เพื่อนๆทุกคน
When I'm down, you can bring me up,
กดไลค์กดแชร์ ให้กันด้วยนะครับ
up, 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 up.
คู่ซี้พี่น้องพาชิวนะครับกดไลค์กด
And when I'm hurt, you know I don't need much.
แชร์นะ ครับ
You can use that magic touch.
ปีนี้ปลอดภัยมากเลยดีใจตลอด
When I'm down, you can bring me up,
เลย แล้วเราก็แพ้ ธรรมชาติที่สวยซะด้วย
up, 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 up.
สิ
And when I'm hurt, you know I don't need much.
เรา เก็บ ภาพบรรยากาศสวยๆเก็บ
You can use that magic touch.
ธรรมชาติมาฝาก